ได้คุยกับหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยเรื่องทางอิสราเอลเนี่ยมันมีผลอะไรต่อสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไหมคะ
ไม่ เรา
วันนั้น
ไม่ได้นำเอามานับหรือมาคิดตรงนี้ครับเพราะว่า
อืม
เราตามระเบียบกฎหมายของเรา
ไม่แต่ มันจะมีผลต่อสถานการณ์ในพื้นที่ไหมเพราะว่ามันก็ต้องต่อหรือไม่ต่อมันก็อยู่ที่สถานการณ์ในพื้นที่ด้วย
ไม่มีครับไม่มี ตรง ก็ตรงนี้ไม่ได้เอามานับ
อืม
ไม่ได้เอามานับสถิติ ที่เกิดขึ้นเราก็เลยต้องทำให้เป็นมาตรฐานว่า เรามีแนวคิดอย่างไรเราไม่ใช่ นึกเอาทึกทักเอามันไม่ได้
แล้วอุปกรณ์ต่างๆที่ดูแลนะคะมันเพียงพอแล้วใช่ไหมคะจากที่เจ้าหน้าที่รัฐมีการบอกมาค่ะ
ก็ การดำเนินการก็เป็นเรื่องของเครื่องมือสำคัญคือกฎหมายก็มีแล้วในส่วนของเจ้าที่ เรื่องของความมั่นคงก็ดำเนินการตามกฎหมาย
ต้องมีการปรับแก้เนื้อหาในพรบความมั่นคงไหมคะเพื่อที่จะแบบต่อไปถ้าสมมติการยกเลิกพรกฉุกเฉินหมดแบบพร
ยังตอนนี้ยังให้กฎหมายเขา รวบรวมศึกษานะครับในช่วงระยะเวลา3 เดือนต่อไป
เห็นเมื่อวันก่อนมีอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรียุติธรรมของท่านนะฮะออกมาโจมตีนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนะฮะคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่า
อ๋อ เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผม
ยังได้พูดคุยกันอยู่ไหมฮะ
ไม่ได้พูดคุยกันให้ เป็นเรื่องของสามัญสำนึกของแต่ละท่านแต่ละคน ที่จะพิจารณาดูนะครับ
ท่านรองฮะเห็นนิด้าโพลออกมาบอกว่าไอ้นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนะฮะถ้าไม่ทำเนี่ยคะแนนกระแสเพื่อไทยจะลดลงนะฮะ
คือพรรคการเมืองเนี่ยถ้า คิดอะไรที่เป็นนโยบายแล้วก็ มั่นใจว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้ว ถึงมาประกาศแล้วก็เปลี่ยนรัฐบาลก็มาประกาศใช้ ในสิ่งต่างๆที่จะบอกว่าไม่ดีไม่ถูกต้องก็คงไม่ได้แล้วเพราะว่า เราคิด ตั้งแต่ก่อนนะก่อนที่จะทำเป็นนโยบายในขณะนี้เราไม่ใช่นโยบายที่ต้องมาหาเสียงแต่ก็ต้องทำเพื่อ สิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนหรือแผ่นดิน เพราะเราได้คิดไว้รอบคอบทั้งหมดแล้วมันต้องทำนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่อง คะแนนเสียงอะไรทั้งสิ้นแล้วครับในขณะนี้คือทำเพื่อ เป็นแนวทางของการบริหารจัดการ ของรัฐบาลมากกว่า วันที่ 27 เป็นวันลอยกระทงแต่ก็ยังอีกเดือนหนึ่งนะครับเป็นเดือนหน้าก็เชิญชวนพี่น้องประชาชน ไปเที่ยวงานลอยกระทงนะครับที่สุโขทัยด้วยแต่ยังเร็วไป แต่วันที่ 29 เนี้ย ที่นั่งคุยกับท่านนายก ไปบนเครื่องนะครับก็เป็นเรื่อง งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับ ก็ดีใจกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวท่านนายกจะไปดูงาน ที่หนองคายแล้วในช่วงเย็นเนี่ยก็ ดูเรื่องการท่องเที่ยวในอดีตที่เคยทำเรื่องของบั้งไฟพญานาคเป็นวันออกพรรษานะท่านนายก ก็คงได้ สองสามด้านนะครับด้านหนึ่งก็ช่วยเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยว ด้านที่สองก็เป็นการตรวจราชการ ตามปกติของท่านที่ชอบ ไป ทั่วไปในพื้นที่ทุกภาคส่วนไปแล้วท่านก็จะไปย้ำอีกไปตามผลงานอะไรต่างๆก็อยากเชิญชวน พี่น้องประชาชนทั้ง วันออกพรรษาไปดูบั้งไฟกันที่ จังหวัดหนองคายหรือจังหวัดในภาคอีสานที่มีกิจกรรมตรงนั้น